ครับคุณผู้ชมมากินข้าวกับผมครับ ทิดโย วันนี้ทิดโยก็กินข้าวนะครับ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะเมื่อวานเนื่องจากเมื่อวานหยุดไปแล้วนะครับ ก็มาครับ มาครับ คุณผู้ชมมากินข้าวกับผมครับ วันนี้เรามีนี่แกงนี่ครับ แกงขี้เหล็กกับเสริมวิตามินอี เพิ่มวิตามินอีกันหน่อยนะครับ เสริมแร่ธาตุสังกะสีกันนิดหน่อย ก็มีกาแฟดำใส่ขวดน้ำเย็นๆ เขย่าชงกินกันไปเลยครับ กินแบบนี้สดๆ เลยนะครับ ที่จริงไม่อยากจะแกะถุง ไม่อยากจะปอกเปลือกเลยนะครับเนาะ เพราะว่ากินได้ตลอดทั้งวันนะครับ อิ่มแป้ไปแล้วไม่ต้องแกะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กิน นั่งมอง ว้าย แต่มันไม่อิ่มนะครับ ก็เลยต้องแกะนะครับ มาครับ คุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง มา มาสู้ชีวิตกันต่อครับ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับทิดโยนะ กับข้าวไม่อร่อย ก็ต้องฝืนทนกิน <laughs> อร่อยครับ อร่อยครับ หยอกหยอกพูดเล่นนะครับ อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ใจเราจะพอใจหรือไม่นะครับ มาครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ